ถ้าเธอเหนื่อยล้าอย่าเดินเข้าป่า เพราะมันเหนื่อยกว่า
ที่พูดมาทั้งหมดเป็นความจริงล้วนๆเลยค่ะนี้บอสสั่งพี่โบว่าให้พาหมวยเข้าไปศึกษาดูงาน
วัน
ใช่ค่ะ ศึกษาดูงานท่ามกลางธรรมชาติกับที่นี่ป่าในเมืองสวนพฤกษศาสตร์พนางตุงพัทลุงค่ะ ที่นี่นะคะมีทั้งสนามเด็กเล่นให้เราได้เรียนรู้ในเรื่องของกิจกรรม รวมถึงการทดสอบสมรรถภาพความแม่นยำและความไว ใครไม่เคยมาควรที่จะมาที่สุด นอกจากความสนุกสนานยังได้ศึกษาเส้นทางธรรมชาติบอกเลยว่าพัทลุงเราก็มีป่าในเมืองที่อยากให้ทุกคนเข้ามานะคะ แล้วก็จะมีพี่ๆเจ้าหน้าที่มาคอยดูแลบอกข้อมูลต่างๆให้เราด้วยขยับเส้นทางกันสักนิดก็ไปช้อปปิ้งที่ตลาดน้ำทะเลน้อยค่ะ
ค่ะ
ที่นี่ก็จะมีสินค้ามากมายโดยเฉพาะเครื่องจักสานและพี่โบก็ได้จักสานรวมถึงช่วยขายของกันไปเลยค่ะ ผลประกอบการวันนี้เหรอคะหนึ่งชิ้นถ้วนค่ะ เลิศปะล่ะกลับไปรายงานตัวที่บ้านขนมลุงก็ซื้อปลาไข่ไข่ปลาไปฝากทีมงานกันบอกเลยว่าอร่อย
ก่อน